สวัสดีครับพบกับผมโดม สี่สิบหก ถึงผมจะเป็นตลกนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยสอบตกเรื่องหัวใจนะครับ เอาฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราจะพาทุกทุกท่านนะฮะไปชมละครกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันละคดี เออไม่สิต้องเป็นวันนะคดีฮะถ้าเป็นวันละคดีที่สงสัยจะแย่เพราะเดือนนึงมีตั้งสามสิบวันคงเป็นสามสิบคดี แล้ววันนี้เรามาเสนอในท้องเรื่องพระอภัยมณีกันนะครับ ฮะแล้ววันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับพบกับฉากแรกพระอภัยมณี เออประธานโทษฮะ
ครับ
เมื่อกี้รำเหรอครับ
ลำสิครับ
ผมนึกว่าเทศกาลผีตาโขน โอ้โห
แซวทั้งหมดเลย
เออ
ตัวเราพระอภัยชะนอละนอนอละนอนอเออชะเออเอยมีเมียเป็นยักษ์ชะชะชะเรากลัวยิ่งหนักชะเออเอยกลัวยักษ์จะกิน
ชะนอละนอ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 เออชะเออเอย ชะนอนะนอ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 เอ้ย
มีลูกหนึ่งคน
ชะนอนะนอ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 เออชะเออ
เออเอ้ยชื่อสินสมุทรชะชะชะตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนอะไรตัวเท่าเข็มหมุดฮะ
คือที่แรกเกิดมาตัวเท่าเข็มหมุดแต่เดี๋ยวนี้ตัวโตเท่าปันจันแล้ว
อ่ะ อ๋อ
โอ้ยจะขาดกูจะร้อง
เออ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
อ่ะมีลูกหนึ่งคน
มีลูกหนึ่งคนชะนอละนอนอนอเออชะเออเอ้ยชื่อสินสมุทรชะชะชะตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอ้ยน่ารักเสียจริง
ชะนอนะนอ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 เออชะเออ ชะนอนะนอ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 เอ้ย
อยู่ในถ้ำนี้
ชะ
นอละนอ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 เออชะเออเอ้ยมานานหลายปี
ชะ ชะ ชะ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 
เราอยากจะหนีชะเออเอ้ยก็หนีทุย
ชะ ชะชะ ชะ ชะ
ชาจะหน้าแฉะแล้วเนี่ย
ขอโทษอะกำลังมัน
ตัวเราเนี่ยพระอภัยแต่เนนไม่ให้อภัย
ทำไมฮะ
ไปขโมยไข่ตุ้งเนน
อ๋อ
อยู่กับนางยักษ์มาหลายปี
อ่า
มีลูกหนึ่งคนนางยักษ์ก็จับมาขังไว้วันนี้เราจะหนีนางยักษ์เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะสินสมุทร สินสมุทรลูกพ่อ
Adalah mapa ya teku beki ha iri tami mai taki sabe.
พ่อ เลี้ยงหมดไหมอ่ะ
โถพ่อคิดถึงลูกกันสินั่งก่อนนั่งก่อนลูกโอ้ย สิงห์สมุทรลูกเราลูกรู้จักคุณลุงเขาสิ เออ แหมลูกน่ารัก
ท่าทางลูกคุณจะเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าลูกผมก้าวร้าว
เอ้าก็ก้าวที่ไหนร้าวที่นั่น
เฮ้ย
จับไปเหรอ
อย่าไปทำเขาลูก เด็กกำลังโตไงอืมนั่นลูกผม
โอ้โหน่ารักน่ารักครับน่ารัก
เนื้อเต็มมือดีจังเลยอะ
น่ารักดีฮะ
พ่อ
อะไรลูก
เก็บรถให้หนูหน่อย
หนูไปเก็บเองสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
ก็หนูดันไปอ่ะ
พ่อเราไปเก็บให้หนูอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเก็บให้
ขอบคุณค่ะ
อืม
ทำไมเลี้ยงลูกตามใจอย่างนี้นะฮะ
ลูกผมลูกคนเดียวอะอยู่ด้วยกันโอ้ยน่ารักลูกคนเดียวอะ
พ่อรถไปอีกแล้วอ่ะ
หนูก็ไปเก็บมาสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
หนูไปเก็บมา
ไม่เอาอ่ะ
เบาๆ เอาลูกอ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
แม่ พูดนึกขึ้นได้เราจะหนีผีเสื้อสมุทรเสื้อผ้าเสื้อผ่อนยังไม่ได้เก็บเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราฝากลูกเราแป๊บนึงเราจะไปเก็บเสื้อผ้า
อ๋อจะฝากลูก
อ่า
อ่าไปนานๆก็ได้นะฮะ
แป๊บเดียวแหละ
อ๋อเออ
เดี๋ยวมา
เออ
อืม เออเก็บรถให้หนูหน่อยนะ
ไปเก็บเองสิ
ไม่เอาให้น้าเก็บให้อ่ะ
ก็ไปเก็บเองดิ
ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ หนูให้น้าเก็บให้อ่ะ น้าเก็บให้
ไปเก็บ
น้าเก็บให้หนูอ่ะ น้าเก็บให้แล้ว มาเฟีย
อ้าวสินสมุทรพร้อมหรือยังลูกพ่อเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเร็วเออเป็นไงทิพย์ลูกผมเลี้ยงยากไหม
อ๋อเลี้ยงง่ายมาเลยฮะไม่ดื้อไม่ซนเลยฮะ
อืมเนี่ยแหละลูกผมจะเออ อะไร หนูก็ไป
เก็บรถให้หนูหน่อยอ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
พ่อเก็บรถให้อ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
ไม่เอาให้พ่อเก็บให้หนูให้พ่อเก็บให้อ่ะ
เอ้ย กลัวอะไรล่ะลูกไปอย่ากลัวเล่นไปดีกว่าเรารีบไปเถอะเดี๋ยวแม่เจ้ามาเราหนีไม่ทันไปลูก ลุกลุกลุก ไป
พ่อ
อะไร
โอ้
ถ้าพ่ออุ้มลูกพ่อไม่หักสองท่อนเลยเหรอ
ไม่เอาหนูจะให้พ่ออุ้มอะ
เดินไปด้วยกัน
หนูจะให้พ่ออุ้มหนูจะให้พ่ออุ้ม
เฮ้ย ไปลุกลุกลุกไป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 เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อลืมไป แม่เจ้าเอาหินปิดปากถ้ำไว้พ่อเป็นมนุษย์ไม่สามารถยกหินออกได้
หนูเป็นลูกยักษ์หนูมีแรง
อ่ะ
นะมาช่วยยกพ่อหน่อย
ช่วยอะไรอะ
อ้าวหนูจะทำอะไรล่ะลูก
แกหัวพ่อที่หิน
ว่าหินจะแตกหัวพ่อไม่แหลกไปเลยลูก อะไรเล่าไม่พ่อลืมไป หลังถ้ำมีทางออกไปแล้วไปออกหลังถ้ำไป
พ่อ
อะไร
อุ้มอีก
อ่ะ เดินไปด้วยกัน
พ่ออุ้มหนูอีกนี่
เดินไปด้วยกัน
ไม่เอาหนูอยากให้พ่ออุ้มอีกอะ
เฮ้ย ถ้าเหมือนจะกลัวอะไรเออเดี๋ยวเรามาเราตามลูกก่อน
อ่าฮะฉากต่อไปครับพบกับผีเสื้อสมุทรจ้า
ตัวฉันนี้คือผีเสื้อสมุทร คนที่รักที่สุดคือพระอภัยตั้งแต่มีความรักเข้ามาในหัวใจทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยฉับไวโดยเฉพาะที่เน ตัวฉันเองมีนามว่า Butterfly Pencil
อะไรอะ Butterfly Pencil
ผีเสื้อดินสอ
เขาไม่ได้ผีเสื้อสมุทร
โอ้ถ้าผีเสื้อสมุทรก็ต้องเป็น Butterfly Notebook
ทำไมเสียงใหญ่จังอะ
เป็นผู้หญิงเสียงเบส
อ๋อโอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปสยามพารากอน
อ๋อไปเที่ยว
ไปขโมยของ
โอ้
ล้อเล่น
อ่ะ
ว่าก็ว่าเถอะฉันน่ะชอบมากเลยนะเครื่องชั่งน้ำหนักที่สยามพารากอน
อ่ะ
มันพูดได้
อ่ะพูดยังไงอะ
ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า
อ่ะ
คุณหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม
โอ้โหไฮโซมากเลยพูดได้ด้วย
ฉันตัดสินใจขึ้นบ้าง
อ่าฮะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทำไมไม่ขึ้นทีละคนล่ะคะ
ฮะโอ้แล้วเครื่องไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันทุบทิ้งไปแล้ว
โอ้โหโหดร้ายอ่ะแล้วซื้ออะไรมามั่งเนี่ย
ซื้อมาหมดเลยเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าของกิน
โอ้โหเยอะแยะเลยซื้อมาให้ใครล่ะน่ะ
พี่อภัยกับสินสมุทร
อ๋อพี่อภัยกับสินส เขาจะรู้ไหมเนี่ย
ฮะ ป้องอีกทาง
เออลืมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
ว่าไงนะ
อ๋อผมกำลังบ่นอยู่ว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วไป ฉันต้องไปตามเขากลับมา จะตามหา ไม่ว่าเธออยู่ไหน จะตามไป ให้ได้เธอคืนมา จะตามหา ถึงแม้จะไกลสุดฟ้า จะไขว่คว้า เธอมา แนบกาย
และแล้วผีเสื้อสมุทรก็ออกไปตามหาพระอภัยมณีเรามาดูกันซิว่าเขาจะตามหาเจอหรือเปล่าฮะ
เร็วเร็ว เร็วเท้าเดี๋ยวหนีไม่ทันแล้วไปแล้วลูกเร็วเร็ว แม่เจ้าจะมาแล้วลูกเร็วเซ่
ว้าวพักผ่อนหมดเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรแล้วลูก เออเออเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลูก ไปเถอะอยู่แม่เจ้ามา
พี่อภัย
ได้ไงแม่เจ้า
ไปไหนเนี่ยพ่อ
ขึ้นบนเกาะลูกไปไปไป นี่นี่นี่
พี่อภัยสินสมุทร
เจ้ากลับไปเถอะอาเฮออาเฮออาเฮอ
เออ เสียงอะไรฮะ
เสียงแอคโคครับ
อ่า
อยู่บนเกาะเสียงมันก้อง
อ๋อ
เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอาโหอาโหอาโห
แต่ข้ารักพี่ พี่ต้องกลับไปกับข้าด้วยอาหุยอาหุยอาหุย
แม่ไม่ต้องห่วงแม่กลับไปเถอะแม่
เมื่อไหร่จะเคลียร์กันเสร็จสักทีอาฮีอาฮี
เฮ้ย มายุ่งอะไรกับของผมแล้ว
อ่าก็ไปเรื่อย
เฮ้ยนางยักษ์มาเราจะทำยังไงดี
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านในหนังสือมา
เออ
มันต้องเอาปี่เป่าให้ตาย
มีปีเป่าไว้ตาย
มีปี่เปล่า
อยู่นี่
ฮะนี่มันคุย
ภาคนี้เขาใช้คุย
อ๋อเออเอาเป่าดิ
เดี๋ยวตาย
โอ้
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บงานต้นเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อน
หมอพี่น้อง
อะไรฮะคุณเขาเป่าให้ตายไม่ได้เป่าให้เต้น
ข้าเป่าไม่เป็น
โอ้มีปี่ไหมเนี่ย
ปีปี
เออ
อยู่นี่
อ่ะแล้วทำไมไม่เป่าอ่ะ
เป่าไม่เป็น
อ้าว
หนูเป่าเป็น
ลูกเป่าเป็น
ครับ
ปีนี้เป่าไงลูก
ปิดให้หมดทุกรู
ปิดทุกรู
ครับ
แล้วรูนี้เรือไว้ทำไม
เอาไว้แอบดู
เป่าให้แม่เจ้าตายสิ
แอมมาเถอะไอแอมชอรี่จะกระจี้หัวใจ
พี่อภัย ยังไงข้าก็จะรักพี่ เห็นเด้อ Always love you. I will always love you. And I will always love you.
ขอจบความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พวกเราทีมงานสี่ซ่าพาเพลินขอขอบคุณครับ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างให้เขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร จงบินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ๆหน่อยลูก อ่านักนักแสดงเดี๋ยวเชิญด้านหน้า พี่ๆเก่งไหม